ครับเพื่อนๆมาถึงแล้วนะครับที่สถานีบางไผ่นะครับเดี๋ยว จะออกประตูที่สี่นะครับเพื่อไปซอยเพชรเกษมที่ยี่สิบนะครับเพื่อนๆ แล้วก็จะขึ้นวินมอเตอร์ไซค์นะฮะไป ลงที่ วัดกำแพงนะครับเพื่อนๆ สรุปนะครับผมก็ ใช้ วิธีการนะครับเดินเข้าไปนะครับจากปากซอยเพชรเกษมยี่สิบนะครับ เดินไปที่วัดกำแพงนะฮะระยะทางประมาณหกร้อยห้าสิบเมตรนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆผมมองจากตรงนี้นะฮะก็มองเข้าไปนะฮะครับในโบสถ์นะครับก็เห็นพระพุทธรูปหลายองค์เลยนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะฮะเข้าไปกราบ พระนะครับ ครับตอนนี้เขามีการ บูรณะนะครับ พระอุโบสถนะครับวัดกำแพงบางจากอยู่นะครับ ก็เลยไม่สามารถเข้าไปได้นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆผมเห็นข้อความนะครับ เขียนว่าวิหารพระเก่าสมัยกรุงศรีอยุธยานะครับเพื่อนๆ ครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆนะฮะเดินมา กราบขอพรนะครับหลวงพ่อบ้านแหลมจำลองนะครับ ครับหลวงพ่อบ้านแหลมนะครับ ด้านหน้าจะเป็นหลวงพ่อโสธรนะครับเพื่อนๆ เพื่ออันนี้เป็นแผนที่นะชุมชนวัดกำแพงบางจากนะครับคลองบางหลวงนะครับเพื่อนๆครับอันนี้ก็จะเป็น ที่ท่องเที่ยวนะครับ ลุงขายถ้วยเท่าไหร่ครับ เอาให้ถ้วยนึงลุง ใส่เครื่อง ไม่ไม่เอาข้าวโพดครับเอาข้าวเหนียวกับ ลูกชิดสองอย่าง ลงไปได้ใช่ไหมครับ ลงมาได้ใช่ปะ อ๋อมันลื่นเนาะมันลื่นเอาไว้แค่นี้แหละ ขอบคุณครับนี่ถ้วยเบลเลอร์เลย ครับมานั่งทานไอศครีมนะครับบริเวณนี้นะครับเพื่อนๆ ครับน้องๆเขาก็จะมาเลือกลูกปัดนะครับ เพื่อที่จะ ไป ดี ไอ วาย นะฮะทำเป็นสร้อย หรือจะทำเป็นกำไลก็แล้วแต่นะฮะจะจินตนาการนะครับเพื่อนๆ วันนี้นะครับเจอกอง ถ่ายทำนะครับจากต่างประเทศนะครับ ด้านหน้าของเรานะครับเป็นบ้านศิลปินคลองบางหลวงนะครับเพื่อนๆ บรรยากาศดีมากเลยนะครับเพื่อนๆ ครับเดินต่อนะครับเพื่อนๆ เมื่อกี้นี้ผมอยู่กับวิวบนสะพานนี้นานมากเลยนะครับ Hello.
อ๋อนี่บ้านสามร้อยกว่าปีแล้ว
ใช่คุณคุณยายเจ้าของบ้านรูปอยู่ข้างบนเดินดูได้
อ๋อรูปอยู่ข้างบน
ใช่
อ๋อครับ
แล้วก็อาจารย์เนี่ยเป็นอนุรักษ์ก็ ต่อจากคุณยายช่วยดูแลมา
ครับ ครับ
ในราคาคือแบบก็เหมือนกับขายให้ช่วยดูแลกันอะไรเงี้ย
ให้ไปช่วยดูแลกัน
อ่าว่าคุณยายไม่มีไม่มีทายาท
เมื่อกี้เห็นบอกอะไรนะเป็นบ้านช่างทอง
ใช่เมื่อก่อนเขาจะมีช่างเป็นเป็นทำทองแถวๆเนี้ยเป็นบ้านช่างทอง
อ๋อ อ๋อ ครับ ครับผม
ตรงนี้ก็คือกรุงธนบุรีเมื่อก่อนเป็นก็เป็นเมืองหลวงอยู่ประมาณ
เป็นเมืองหลวง
กี่ปีสิบห้าปีไหม
อื
อืมไม่ได้นานไม่ได้เหมือนกรุงเทพไม่เหมือนอยุธยาแต่ว่าก็คือเป็นกรุงธนบุรีพระเจ้าตาก
ม อ๋อครับ อ๋อครับ
อันเนี้ยรูปก็คือเป็นรูปที่มิชชันนารีถ่ายไว้ในหนังสือแล้วอาจารย์ไปเจอมาก็เลยขยายมาเป็นคลองข้างบ้านนี่เอง
อ๋อเหรอครับโอ้รูปนี้ผมก็เคยเห็นอยู่อยู่เหมือนกันนะฮะรูปอ๋อ
ใช่ ใช่เป็นคลองข้างบ้านเลย
อ๋อรูปนี้
อืม
ประมาณนี้ แล้วที่ที่ผมสังเกตจะมีรูปรูป
มันกลายเป็น community market ไปละก็คือมันมันไม่ได้มีไม่ไม่ได้มามีชีวิตแบบนี้แล้วมันเปลี่ยนแล้วก็ไป
ครับ ครับ
เอ็ม อาร์ ที ขนาดเรือโดยสารยังไม่มีเลยต้องเช่าเหมาลำเที่ยวเอา
ใช่
เปลี่ยนหมดเลยแล้วบางทีลูกค้ามาเออต่างชาติมาไหน floating market คือมาเดินหาต้องอธิบายเป็นธรรมชาติอยู่แต่ว่า
อืม เป็นใช่ครับ
มันก็จะมีบ้างแต่มันไม่ได้ไม่ได้เป็นแบบห้างก็อาจจะมีคนมาขายชาวสวนเขาแบบทำแล้วได้เยอะบางช่วงเขาก็มาขายผลไม้มั่งขายก๋วยเตี๋ยว
เป็นอย่างนี้ไปแล้ว อ๋อ
ขายไอติมคือเป็นแบบอืมที่มีลูกค้าประจำยังอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็เช้าๆยังมีพระพายเรือมาบิณฑบาต
ครับ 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 แล้วผมเห็นเป็นที่เป็นรูปปั้นรูปตรงนี้คือ
อ๋ออันนี้ก็คือมีมีอาจารย์ที่เอ่อเป็นช่างปั้นนะคะปั้นมา
คือครับอ๋อเป็นเป็นการ อ๋อครับ
เพราะว่าจริงๆแล้วเอ่อบ้านศิลปินก่อตั้งมาด้วยการรวมเงินของศิลปินหลายๆท่านที่ช่วยกัน
อืม อ๋อครับ อืม อ๋อครับ
แต่ดั้งจากดั้งเดิมนะคะ
โอ้ ครับครับครับ
แต่ตอนนี้อาจารย์ชุมพลดูแลอยู่
อ๋อครับ และและที่เห็นเป็นเจดีย์ตรงนี้คือ
ก็ที่ว่ ค่ะเป็นเจดีย์ปลายสมัยอยุธยา
อ๋อครับ
คือจากการบอกเล่าก็คือบ้านอยู่หลังวัด
ครับ
วัดวัดโบราณก็สามร้อยกว่าปีแล้วไม่รู้วัดอะไรแต่ว่าน่าจะเป็นเจดีย์บอกทิศ
อ๋อ ครับครับ อืม
เนี่ยบ้านวัดโรงเรียนอันนี้จะเป็นห้องน้ำวัดบ้านเราอยู่หลังวัด
อ๋อ
เป็นสามหลังแล้วเราก็เรโนเวทติดกัน
อ๋อ อ๋อครับ
เท่านั้นเองมันไม่ได้อยู่กลางบ้านแต่ว่าพอลักษณะมันเลยเหมือนแบบ
ไม่
เรามีพระเจดีย์อยู่ในบริเวณบ้าน
ใช่ใช่
ใช่
ผมก็เลยสงสัยนิดนึงอยากจะถาม <chuckles>
แต่ว่าเคยเห็นเหมือนกันนะบางคนเหมือนกับว่าเป็นเจดีย์เล็กๆแต่เขาทำไว้ที่บ้านเหมือนเหมือนเหมือนเอากระดูกคุณพ่อคุณแม่มาไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับครับ ครับครับ
เออก็มันก็มีแปลกแปลก <laughs> แต่อันเนี้ยนักโบราณคดีมาดูแล้วว่าเป็นย่อมุมร้อยสิบสอง
อืมเป็นการเคารพบูชา ครับ อ๋อครับอันนี้ได้รับการขึ้นทะเบียนอะไรหรือเปล่าครับอ๋อ
น่าจะประมาณ ไม่แน่ไม่แน่ใจค่ะแต่ว่าจากการที่อาจารย์บอกก็คือว่าดูแล้วมันประมาณมันเป็นสถาปัตยกรรมที่สอดคล้องกับวัดชุมแพ
อ๋อ ครับ
บางจาก
อืมอืม
ก็ก็คือหัวอินโขงก็คือปลายสมัยอยุธยา
อ๋อครับ อ๋อครับ
ค่ะ เดินไปดูยังคะถ้าสนใจวัดเขากำลังเรโนเวท
ครับไม่กี่
ก็มีภาพฝาผนัง
อ๋อครับครับ
กำลังกำลังได้งบแต่ยังไม่เห็นว่าเสร็จนะ
กำลังบูรณะอยู่เมื่อกี้เดินผ่านมาสักพักหนึ่งแล้วครับ
ใช่มันก็จะวังลางๆอย่างเงี้ย
ครับผมครับโอเคขอบคุณมากนะครับที่ให้ข้อมูลขอบคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับแล้วก็ผมก็พาเพื่อนๆนะครับขึ้นมาที่ ชั้นสองนะครับของบ้านศิลปินนะครับ โอเคมีร้านชาด้วยนะครับนี่ ก็มีโปสการ์ดนะฮะจำหน่ายด้วยนะครับใบละสี่สิบเก้าบาทนะครับเพื่อนๆ เดินต่อนะครับเพื่อนๆ ออกจากบ้านศิลปินนะครับก็เดินมา
Ja, ik wil even een, uh, kijken of ze een biertje hebben.
อันนี้ร้านกาแฟ ผลไม้ชากาแฟนะครับอันนี้ อันนี้เขาเขียนว่าบ้านลืมนัดนะครับเพื่อนๆติดกับบ้าน อ๋อมีหลายบ้านเลยฮะนี่บ้านเก่าย่าทวด ครับแล้วก็บ้านของเล่นนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเข้าไปดูนะในบ้านของเล่นนะครับ ถอดรองเท้าก่อนนะครับเพื่อนๆ ครับออกจากบ้านของเล่นนะครับก็จะบ้าน สอจิตรกรนะครับ ภาพสวยๆทั้งนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ เข้ามาดู ของเล่นนะครับในร้านนี้นะครับ สนุปปี้ตัวละสามสิบบาทนะฮะกำลัง เสิร์ฟเทนนิสอยู่นะครับ หัวสิงโตด้วยนะครับเพื่อนๆไม่รู้เขาขายแล้วเท่าไหร่นะครับ ตัวสาบ หนึ่ง หนึ่งร้อยบาทนะครับหรือสองร้อยบาทไม่แน่ใจตัวเลข โทรศัพท์ ครับเพื่อนๆเมื่อกี้นี้ผมทานก๋วยเตี๋ยวร้านนี้ อันนี้เวลา ประมาณบ่ายสองโมงครึ่งนะฮะตอนนี้หมดแล้วนะครับ ครับเพื่อนเพื่อนเพื่อนร้านนี้นะน่าจะขายขนมปังมั้งครับจะจดจำขนมปังอร่อยมากนะครับ ครับนี่องค์สมเด็จ พระเจ้าตากสินมหาราชนะครับเพื่อนๆ ครับตอนนี้นะครับผมมาที่วัดคูหาสวรรค์วรวิหารนะครับ เดี๋ยวพาเพื่อนๆนะครับ เดินชม วัดนะครับ เจ้าแม่กวนอิมนะครับเพื่อนๆ เรือสำเภาบรรทุกทรัพย์นะครับ ร่ำรวยร่ำรวยนะครับเพื่อนๆ หน้าประตูนะครับทางเข้าเขียนว่าอยากสวยก็รักษาศีลนะครับ เดี๋ยวเดินเข้าไปดูกันนะครับเพื่อนๆโอ้ เดี๋ยวพาเพื่อนๆดู รอบๆนะครับ ครับเดี๋ยว เข้าไปกราบพระด้านในนะครับ ครับเดี๋ยว พาเพื่อนๆนะฮะเดิน ดูชุมชนนะครับ ในซอยนี้นะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆมี ป้าย เขียนคำอธิษฐานนะครับแขวนบนราวสะพานด้วยนะครับเพื่อนๆ ครับคลิปพาเที่ยวนะครับคลองบางหลวงก็ ประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆมาเที่ยวกันได้นะครับ ไม่ไกลจากกรุงเทพนะครับ อยู่ในกรุงเทพนะฮะอยู่ฝั่งธนนะครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ไกลเดินทางสะดวกนะครับนั่งรถไฟฟ้านะฮะ เอ็ม อาร์ ที นะครับมาลง บางไผ่นะครับแล้วก็เข้าซอย เพชรเกษมยี่สิบนะฮะ นั่งมอเตอร์ไซค์จากปากซอยมาก็ประมาณสิบบาทแต่ถ้าจะเดินเข้ามาก็ประมาณ หกเจ็ดร้อย เมตรนะครับเพื่อนๆ สำหรับวันนี้นะครับบ๊ายบายสวัสดีครับ พบกันคลิปถัดไปนะครับ เดี๋ยวนั่งมอเตอร์ไซค์กลับนะครับเพื่อนๆ โทษนะครับ